อะไรคอมเมนต์ สรุปใครกินกัน
ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เราอยู่กับมุสลิมพาเที่ยวกันนะคะ วันนี้ใหม่ค่ะ
หน้าค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเป็นของโปรดของพวกเรามาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านนี้ก็เป็นเหมือนติดโพหนึ่งในใจ ไม่ไปไหนแล้ว
<laughs>
<laughs> อร่อยจริงๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้เรามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะร้านชื่อ
นูรียะค่ะ นูรียะก๋วยเตี๋ยวฮาลาลค่ะ อยู่กะหลิม ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำให้อยู่ ไฮไลท์ของร้านนี้น่าจะเป็นต้มยำ เพราะว่าชอบกิน <laughs> เพื่อนๆลองมากินได้นะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน กายะเปิดเตี๋ยวอะไร ตอนนี้แม่ค้ากำลังทำให้อยู่
ร้านนี้เปิดตั้งแต่4 โมงเย็นค่ะ จนของหมด
ของหมด ใช่ค่ะประมาณ4
ใช่
ทุ่ม 4 ทุ่มหน้าหาดกะหลิม
แต่ไม่เคยถึง4 ทุ่มหรอกค่ะร้านเนี้ย <laughs>
ใช่ค่ะ หมดก่อนต้องมาเร็วๆนะคะ แล้วก็คนเยอะ คนเยอะด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศฟินมากค่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันแสบตา
อันนี้มาแบบ ตอนนี้เรามาเร็วเกิน <laughs> อากาศแสงมันก็เลยเยอะเกิน ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา ลุยก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ตอนนี้มาแล้ว โอเคค่ะ แล้วเจอกัน โอ้
น่ากินอะทำไมมันมือ
ตับไก่ เยอะมาก โอเคค่ะ
เอามาลองชิมกันดีกว่า
ลองชิมกันดีกว่าเพื่อนๆ ชิมน้ำซุปก่อน
ร้านนี้เด็ดมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ต้องปรุงค่ะทุกคน
ใช่ไม่ปรุงก็อร่อยเลย อันนี้ของน้านะคะน้าสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมี่เหลือง2ก้อนพิเศษจุกๆไปเลย
เหมือนกัน
เอาให้อิ่มถึงพรุ่งนี้ไปเลย <laughs> เยอะมาก แล้วก็ส่วนของไหมอะไรของน้องนะ ของน้องไหมจะมีแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย มีเนื้อ มีตับไก่
มีตับ เนื้อไก่
มีลูกชิ้น
เอ้ยเอ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ
<laughs> มีลูกชิ้นไม่ใช่อะไร
อย่านะ
มีอะไรนะ มีไก่
ผักอะหยิบบ้างผัก
<laughs> มีเนื้อแบบเนื้อเปื่อย
ใช่ที่สำคัญเขามีผักสดให้แก้มด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะมีมะระ มะระคือไหม
<laughs> ไปเล่นตรงนู้นค่ะ
มะระโหระพา แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีลาว
ใช่
ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเส้นอืดเรากิน เราชิมกันดีกว่าว่ารสชาติ
เรามาลุยกันดีกว่า
ไหนลองชิมน้ำซุปที่ของไหม อร่อยไหม
อร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ชิมแล้วใช่ไหมคะ
ต้องมาค่ะเพื่อนๆ ต้องมาลอง มาชิมเนื้อดีกว่าเปื่อยขนาดไหน เนื้อข่อยอยู่ไหน อ๋อนี่ไง นะเพื่อนๆ เรามาชิม
อ้าวชิมเลยค่ะ
เนื้อกันดีกว่า แค่เอาลิ้นแบบ ไหลเหมือนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็เหมือนละลายอ่ะ เหมือนกินแบบ
หิวหรือเปล่าไหลลงพุงไปแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วเพื่อนๆเหมือนกับ เรากินเนื้อที่มันแบบตุ๋นไว้นานๆใช่ป่ะแล้วมันก็จะหอมเนื้อ แล้วก็จะมี texture แบบได้เคี้ยวแบบ กรึบกรึบกรึบ อร่อยอ่ะเพื่อนๆ อยากให้มันมีกลิ่นลงไปใน กล้องเลย จะได้เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันหอมแบบไหน ของไหนอ่ะ
<laughs> ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่จริงอะไรจริงเราจะกินอะไรก่อนดี
เอาสักชิ้น
เราเลือกไม่ถูกเราหลายใจแต่ <laughs> นี่ก็เผลอไม่ได้
เรามากินให้ <laughs>
<laughs> มากินนี้ดีกว่า
เป็นไงบ้าง อร่อย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้พวกเรากำลังคือกินเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือปากเบิร์นแล้วเพราะแซ่บและก็อร่อยมาก นี่ก็คือแม่ค้าของเรานะคะ
ใช่
เจ้าของร้านร้านนูริยะก๋วยเตี๋ยวฮาลาลฟู้ดหาดกะหลิมค่ะ ค่ะร้านกานูริยะนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
โอเค
ก็หลังสึนามิก็ประมาณ 17 ปีได้ค่ะ
17 ปีเลยนะเฮ้ยเพื่อนๆไม่อร่อยก็ไม่รู้เลยอร่อยจริงๆอร่อยที่สุดในจังหวัดภูเก็ตแล้ว
ค่ะ อื
อ๋อ
ลองต้องมากินให้ได้ค่ะ
ม
ค่ะแล้วร้านนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งอะไรเป็น
เน้นก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมเนื้อ เครื่องในเนื้อ พวกเนื้อสด อะไรพวกเนี้ยค่ะเครื่องในเนื้อ
อื ม
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
ซีฟูด อะไรพวกเนี้ยค่ะ หลายอย่างอยู่ แต่ถ้าเน้นก็เนื้อค่ะ
เนื้อส่วนใหญ่คือร้านกาโนริยะจะเน้นพวกเนื้อเพราะน้ำซุปเขาจะหอมแล้วก็เนื้อเขาหอมมากเพื่อนๆต้องลองมากินกันดูนะคะแล้วก็สำหรับร้านของกาโนริยะนี่เขาเปิดกี่โมงคะ
4 โมงค่ะ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ถึง สามทุ่มครึ่ง ก็เริ่มเก็บแล้ว
ครับ เริ่มเก็บร้าน 4 โมงถึง3
ใช่
ทุ่มนะคะปิดวันไหนบ้างคะ
อืส่วนมากก็จะเป็นวันศุกร์
วันศุกร์
ใช
วันศุกร์แล้วก็รู้สึกว่าตลาดกะหลิมนี้ปิดทุกวันที่
่
1กับวันที่ 16
ใช่คือวันประจำของตลาดทำความสะอาดอะค่ะ
ใช่ใช่ไหม อ๋อ อ๋อทำความสะอาดโอ้ที่นี่เขามีทำความสะอาด หาดด้วยนะคะพี่เอ้ยหาดด้วยนะคะพี่ว่า <laughs> หาดด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้พวกเราอิ่มอิ่มกันมากๆแล้วก็ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็อย่าลืมแวะกันมาที่ร้านกะนูริยะก๋วยเตี๋ยวฮาลาลด้วยนะคะ
ยาได้ ใช่ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะ <laughs>